น้ำตกเนี่ยเกิดจากแม่น้ำไนแองการ่านะที่ตัดผ่านระหว่าง3เส้นพรมแดนอีก ครึ่งไมล์เท่าไหร่นะ1 กิโล ตาย สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่อง MooBaby นะคะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชม หนึ่งในสิ่ง7มหัศจรรย์ของโลกตอนนี้เราก็กำลังจะพาไปทุกท่านไปดูน้ำตก Niagara Falls น้ำตกที่ใหญ่มากน้ำตกเนี่ยเกิดจากแม่น้ำไนแองการ่านะที่ตัดผ่านระหว่าง3เส้นพรมแดน ระหว่างอเมริกาและแคนาดาเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าน้ำตกจะเป็นยังไงยิ่งใหญ่ขนาดไหน เห็นตึกนั่นไหมน่ะเป็นตึกฝั่งแคนาดานะซึ่งตอนนี้ข้ามไปไม่ได้นะจ๊ะปิดประเทศ โหใหญ่มากอะยังกับทะเลเลยอะทุกคน เห็นตรงนั้นไหมมีนกอะ เขาบอกว่าน้ำตกอะพื้นดินข้างใต้มันก็หายไปเรื่อยๆก็คือแบบว่าสมมติแบบก่อนหน้านั้นใช่ปะ แบบ มันเป็นน้ำตกประมาณนี้ตอนนี้ก็ค่อยๆแบบตรงนี้มาเรื่อยๆแบบว่า ถอยออกมาอีกเป็นไมล์ ใหญ่มาก เหมือนทะเลเหมือนทะเลว่าฟัง คือฝั่งเนี้ยเขาเรียกว่า Three Sister Island นะเพราะว่าแบบมันมีแม่น้ำทั้งหมด3สายที่เราผ่านมานะ อันนี้คุณแม่บอกให้ถ่ายนะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ทรงสามเหลี่ยม ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินไปที่น้ำตกเกือกม้าก็คือ Horseshoe Falls นะคะอีก ครึ่งไมล์เท่าไหร่นะ1 กิโล ตาย ดูดิแบบละอองน้ำขึ้นมาเต็มเลย ตอนนี้นะก็ถึงน้ำตกเกือบมาแล้ว แต่ว่ายังมองไม่เห็นนะอยากจะเดินต่อไปอีก ตอนนี้แบบเย็นมาก Be smart stay 6 feet apart. ไปเลย ตรงนี้เป็น ที่ผลิตพลังงานไฟฟ้าจากน้ำนะคะ เห็นปะทุกคนเห็นปะแบบไอ้น้ำนี่เต็มเลย ตอนนี้คือ เปียกเป็นละอองน้ำเต็มไปหมดเลย ตรงนั้นก็มีน้ำตกด้วย ร้านอาหารนะเราเคยมากินตอนเด็กๆ ตอนนี้คือ ปิดนะจ๊ะอด นี่ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ ฝั่งนู้นนะฝั่งแคนาดาเขาจะสามารถขับรถเลียบน้ำตกได้เลย ดูดีแต่ว่าฝั่งนี้ห้ามฝั่งนี้ต้องเดินนะจ๊ะ ตรงนี้เป็นที่ซื้อตั๋วนะ คือก่อนหน้านี้มาก่อนที่เราเคยมา มันจะสามารถซื้อตั๋วแล้วก็ลงไปใต้น้ำตกได้แบบลงไปใกล้ชิดเลยแล้วน้ำตกจะตกใส่หัวแล้วต้องใส่เสื้อกันฝนมีรองเท้าแบบกันลื่นแต่ตอนนี้เหมือนน่าจะเป็นเพราะว่าช่วงโควิดมั้งก็เลยลงไปข้างล่างไม่ได้นะดูได้แต่จากข้างบน ก็ดูกันไปหมดแล้วนะสำหรับน้ำตก Niagara Falls นะคะ ตอนนี้ก็คือพาไปดูอะไรมากไม่ได้ จะพาไปกินข้าวร้านก็ปิดจะพาลงไปข้างล่างก็ปิดปิดทุกอย่างเลยคือสรุปก็คือได้เห็นแต่วิวจากข้างบนนะ ก็จะมีเพียงเท่านี้เนาะไม่มีอะไรมากตอนนี้ ช่วงโควิดก็มันก็ทุกอย่างมันก็จะปิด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 หมดเลย ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ แล้วก็คอมเมนต์ลงมาได้นะว่าอยากเห็นเราไปทำอะไรคลิปหน้า ก็ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สั้นหน่อย บ๊ายบาย มีที่ชาร์จ สำหรับรถไฟฟ้าด้วย เห็นตึกสูงๆด้านซ้ายไหมทุกคน อันนั้นคือคาสิโนแบบเขียน หลาเลยว่าคาสิโน